สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูบ้าน ในโครงการนะฮะ เหลืออยู่2หลังนะครับผม เหลือหลังที่9กับหลังที่10นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ 63 ตารางวากับ 62.8 ตารางวานะครับ ตัวบ้านอยู่ที่ 77 ตารางเมตร บ้านตั้งอยู่ที่ หนองคอกหมูนะครับ ตำบลชากระบกหมู่1อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ พื้นที่โดยรอบก็กว้างขวางดีนะครับ มีพื้นที่สวนหย่อมหน้าบ้าน แล้วก็พื้นที่จอดรถได้2คัน สวยพร้อมอยู่เลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ รายละเอียด เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ บ้านในตัวเมืองบ้านค่ายนะครับ ในเขตบ้านค่าย สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ท่านใดสนใจเรามีบริการ ให้คำปรึกษายื่นกู้ธนาคารให้ฟรีครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ